สีขาวทิ่มเบี้ยเข้ามาครับ ฝั่งสีแดงเอาโคนไปรับ สีขาวเสริมโคน ฝั่งสีแดงขึ้นม้าเทียม สีขาวขยับขุนนะครับ ฝั่งสีแดงพัฒนาโคน สีขาวจึงทิ่มเบี้ยริม ฝั่งสีแดงทิ่มสวนเอาไว้ สีขาวจึงเปิดฉากกินครับ ฝั่งสีแดงใช้เม็ดโต้ตอบ สีขาวจึงทิ่มเบี้ย ฝั่งสีแดงถอยเม็ดกลับ สีขาวทิ่มเบี้ยอีกตัว ฝั่งสีแดงครับผม ทิ่มเบี้ยสกัดไว้ สีขาวกินเบี้ย ฝั่งสีแดงใช้โคน สีขาวทำเบี้ยคู่ริม ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวกินเบี้ยนอกเข้าเบี้ยใน ฝั่งสีแดงกินรักษาตำแหน่งไว้ สีขาวทิ่มโคนเข้ามา ฝั่งสีแดงขยับขุนเชื่อมเรือ สีขาวจึงเอาเรือครับมาจับเม็ด ฝั่งสีแดงเอาม้าเข้าไปบัง สีขาวจึงพัฒนาโคนขึ้นมาอีก ฝั่งสีแดงครับเอาเรือไปไล่เรือ สีขาวจึงเอาเรือเข้าไปผูก ฝั่งสีแดงครับ ขยับเรือผูกม้า สีขาวกินเรือ สีแดงกินครับ จากนั้นสีขาวกินโคนเข้ามา ฝั่งสีแดงใช้ม้ากินโคนกลับไป สีขาวบุกม้าเข้ามา ฝั่งสีแดงใช้เรือผูกเม็ด เม็ดขาวเดินเข้ามาบ้าง ฝั่งสีแดงถอยม้า สีขาวครับผมถอยกลับไป ฝั่งสีแดงปูสามเบี้ย สีขาวกินนะครับ ฝั่งสีแดงใช้ม้ากิน สีขาวใช้ม้ากินครับ ฝั่งสีแดงเอาโคนกินม้า สีขาวจึงเอาโคนเข้ามาอีกที ฝั่งสีแดงเลือกที่จะถอย สีขาวเอาเรือครับ ไล่ม้า ม้าสีแดงถอยกลับ สีขาวจึงจะจับกินเบี้ย ฝั่งสีแดงจึงถามต่อโคน สีขาวกินเบี้ยก่อนนะครับ ฝั่งสีแดงจึงกินแลกโคนกลับไป สีขาวใช้เบี้ยกิน ฝั่งสีแดงครับถอยม้ากลับ สีขาวเอาม้าขึ้นมาครับ ฝั่งสีแดงเอาม้าขึ้นเช่นกัน สีขาวจึงทำการตีรุก สีแดงขยับหลบ สีขาวเอาเรือกดเม็ด ฝั่งสีแดงครับผมกินเบี้ย สีขาวเอาขุนไล่ม้า ฝั่งสีแดงถอยม้ากลับ สีขาวโยนเม็ดเข้ามา ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยกิน สีขาวใช้เบี้ยกินโต้ตอบ สีแดงจึงกินเบี้ยอีกตัว สีขาวทิ่มเบี้ยครับ ฝั่งสีแดงตีรุก สีขาวเอาขุนชิด ฝั่งสีแดงครับ เดินม้า สีขาวขยับเรือ ฝั่งสีแดงตีรุกซ้ำ สีขาวถอยกลับ ฝั่งสีแดงขยับเบี้ย สีขาวหงายแล้วครับ ฝั่งสีแดงเอาขุนไล่เรือ ตานี้ครับผม สีขาวได้กินเม็ดฟรีครับผม ฝั่งสีแดงจึงขยับหลบ สีขาวไม่แลกเรือครับ ขยับกลับ ฝั่งสีแดงจึงเดินเบี้ย สีขาวเดินเบี้ยครับ ฝั่งสีแดงหงายเบี้ยเพิ่ม สีขาวจึงตีรุก สีแดงหลบ สีขาวขยับ สีแดงเดินม้า สีขาวจึงขยับขุนเข้ามาช่วย ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยริม สีขาวยิ่งเดินขุนเข้ามาครับ ฝั่งสีแดงเอาเรือมากันไว้ สีขาวตีรุก สีแดงถอยหลบ สีขาวเดินม้าครับ ตีรุก สีแดงไล่เรือ สีขาวจึงยืดเรือหนี ฝั่งสีแดงครับถอยม้ามาผูกเรือ สีขาวเดินขุนเข้ามาครับจะทำไข่ยัดไส้ ฝั่งสีแดงตีลุกกันเอาไว้ สีขาวจึงเอาเบี้ยบังฝั่งสีแดงต้องกินนะครับ สีขาวจึงต้องเดินขุนกลับไปกินครับผม ฝั่งสีแดงจึงตีลุก สีขาวขยับกลับเข้าที่ฝั่งสีแดงครับป้อนมาให้กินอีก สีขาวก็กินครับเลือดเย็นมากฝั่งสีแดงเดินเบี้ยหงาย สีขาวเอากลับเข้าที่อีกทีหนึ่งสีแดงครับผมอ่อยเหยื่อครับตานี้ แต่สีขาวไม่สนใจแล้วครับ ตีลุกจน